โอ้ my god ครับผม เจอ Mustang GT ครับตัวนี้ เครื่องห้าลิตรครับคันนี้เครื่องห้าลิตรครับ ผมมาฟังเสียงใกล้ๆแล้ว ตายเลยเจอ Mustang ได้ไงวะเนี่ย โอ้โหคุณดูคุณดู คันนี้เป็นเครื่องห้าลิตรนะไม่ใช่เครื่อง EcoBoost โอ้ยฟังดูเสียงครับน้องๆ ดูเสียงเพราะมากกับเครื่อง วี แปด นะครับผม ความต่างของระหว่างเจ้า จี ที ห้า ลิตรกับเจ้า สี่ ลิตร สี่ สูบเนี่ยก็คือ ตราข้างหลังครับอันนี้ตรามันจะเขียนว่า จี ที นะครับแต่ว่าถ้าตัวนู้นเนี่ยมันจะเขียนว่ามี โอ้โหดังเพราะมากคันนี้ พูดนิดนึงระหว่างตัว จี ที กับตัว EcoBoost นะครับ EcoBoost เป็นรู้สึกว่าเครื่อง เครื่องรู้สึกว่า สี่ ลิตร สี่ สูบนะครับเบนซิน แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ห้า ลิตร วี แปด นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย ความต่างเนี่ยสังเกตดูที่โลโก้ครับโลโก้ด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นตัว จี ที โลโก้ด้านหลังจะเป็นคำว่า จี ที นะแต่ว่าถ้าเป็นตัว EcoBoost สี่จุดศูนย์ เนี่ย ตัวนั้นจะเป็นรูปม้านะครับ จะเป็นตราม้าของของ Mustang นั่นเองนะครับผมเอาละให้ดูกันพอเป็นสังเขปแล้วเนี่ย เสียงเพราะมากเมื่อกี้ วันก่อนนี้ผมก็เจอคาเมโร่ด้วยนะแต่ว่าถ่ายไม่ทันจริงๆนะคาเมโร่เปิดประทุนของคนไทยเหมือนกัน สวยมากครับโอ้โหโอกาสดีมากได้เจอ Mustang แบบที่วิ่งบนท้องถนนแล้วได้นั่นขนาดเสียงเดิมนะเสียงเดิมคุณดูครับยังลั่นเลยฮะ โอ้สุดยอดมาก โอ้โหบุญลูกตาจริงๆได้เจอ Mustang ที่วิ่งบนถนนนะปกตินี่จะเจอแค่จอดนะครับ โอ้โหเสียงเพราะมาก เอาละครับโอเค